พิเศษสินค้าดีๆเพียบเลย ยกขบวนสินค้าส่วนลดมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังได้รับส่วนลดต่อที่สองด้วย ถ้าคุณผู้ชมซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ลดทันที หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โปรโมชั่นสุดพิเศษที่ว่านี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาทิเช่น ไวต้าเดลี่ สอง กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง รับเพิ่มอีก หนึ่ง กล่อง เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม สาม กล่อง แถมฟรี สาม กล่อง รับเพิ่มอีก หนึ่ง กล่อง พิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท Ultimate C ไวต้าพลัส สี่ กระปุก แถมฟรี สาม กระปุก รับเพิ่ม หนึ่ง กระปุก พิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบนจออยออริจินอลซื้อ สาม กระปุก แถมฟรี สาม กระปุก รับเพิ่มร่ม หนึ่ง คันคลาสสี พิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่ไบรนี่พลัส สาม กล่อง แถม หนึ่ง กล่อง รับเพิ่มกระเป๋าจัดระเบียบ หนึ่ง เซตคลาสสี พิเศษ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ชามเฮิร์บ เครื่องดื่มสมุนไพรผสมใบหม่อน เจียวกู้หลานและเชียงดา สอง กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง รับเพิ่มอีก หนึ่ง กล่อง พิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมอนสุขภาพยางพารา บี เอ็น จี พร้อมปลอกหมอนผ้าถักแจ็คการ์ด ซื้อ หนึ่ง ใบแถมฟรี หนึ่ง ใบ รับเพิ่มปลอกหมอนผ้าถักแจ็คการ์ด สอง ใบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เซซามินพลัสกาบ้าตราสปิน สอง กล่อง บวก หนึ่ง กล่อง รับเพิ่ม หนึ่ง กล่อง รับเพิ่มลูกเหล็กบริหารมือและสมอง หนึ่ง ชุด พิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นาวิสพลัสงาดำ สาม กล่อง แถม สี่ กล่อง รับเพิ่มที่รัดเข่า หนึ่ง ชิ้นคลาสสี พิเศษ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กาแฟพี่ยักษ์ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรี สาม กล่อง รับเพิ่มกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า หนึ่ง ใบ พิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ออร์แกนอยน้ำมันถั่วดาวอินคา ซื้อ สาม แถมฟรี หนึ่ง กระปุก เพิ่มให้อีก หนึ่ง แผง รับเพิ่มกระบอกน้ำ หนึ่ง ใบ พิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าราคาพิเศษเท่านี้ยังไม่พอ Happy Shopping ยังมอบส่วนลดเพิ่มทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ สองพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับกลับมาเนี่ยมาติดตามเหตุการณ์อุกอาจนะที่เฮติกลุ่มติดอาวุธนี่บุกเข้าไปเลยที่บ้านของประธานาธิบดีแล้วก็ไปลอบสังหารปรากฏเสียชีวิตนะฮะรวมไปถึงที่สิงคโปร์ฮะปกติเนี่ยเขาก็จะต้องมีการประกาศยอดคนที่ฉีดวัคซีนนะว่าประชากรฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่
ค่ะ โอ้ ค่ะ
สิงคโปร์ไม่นับคนที่ฉีดซิโนแวคฮะเหตุผลของสิงคโปร์คืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะ
อ้าว
ฉลอง ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น
วิตามินซีมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน เนตซีใช้รักษาอาการขาดวิตามินซี เนตซีจาก
Mega We Care.
อายุมากขึ้นปากแห้ง รู้สึกกินไม่อร่อย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้ยาสีฟัน Good Age มีสารสกัดจากถั่งเช่าสีทอง รู้สึกชุ่มชื่นช่องปาก อยู่ดีกินอร่อย วัยเรา Good Age สิคะ
คุณกำลังเผชิญอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เป็นตะคริวบ่อย แม้กระทั่งตอนนอน เหน็บชาตามมือและเท้า ปวดแขนขา มีอาการปวดหลังจนทนไม่ไหว อาการเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของภาวะขาดแคลเซียม ต้นเหตุโรคร้าย โรคกระดูกพรุน ดูแลและสร้างเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายตั้งแต่วันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลซิแม็กซีทูเสริมแคลเซียม บำรุงกระดูก ฟื้นฟูข้อต่อด้วยคุณประโยชน์จากธรรมชาติที่ได้จากสาหร่ายสีแดง งาดำ คอลลาเจน type ทู วิตามินดี และแมกนีเซียม มาในรูปแบบเม็ดทาน